บอกเลยว่าเกิดขึ้นเป็นเนืองๆกับเรื่องราวคุกคามศิลปินหน้าเวทีคอนเสิร์ตเริ่มกลับมาเรียกว่าแยะเยอะเลยแจ๊สชวนชื่นเป็นหนึ่งคนที่มีคอนเสิร์ตเยอะมากๆค่ะเหนือใต้ออกตกไปต่างประเทศเขาก็ไปมาแล้วปรากฏว่าล่าสุดเกิดเหตุขึ้นค่ะต้องมีการหยุดทำคอนเสิร์ตเล่นคอนเสิร์ตเลิกร้องเพลงณตอนนั้นเลยเพราะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเดี๋ยวให้ไปดูคลิปก่อนว่าเรื่องอะไรเชิญค่ะ
ใครปาน้ำแข็ง นับ one two three ใส่กันให้เต็มที่ ใครปาน้ำแข็ง หยุดเลย ใครปาน้ำแข็งขึ้นมา ปาเพื่ออะไรวะ ไม่รู้ไม่รู้ใครปาไม่ใช่ใครปา กูให้เกียรติพวกมึงนะมึงให้เกียรติกูด้วย กูไม่รู้ใครนะตรงเนี้ยกูไม่รู้ เออ โอเคครับอ่ะไปแล้วใครครับ มาตรงนี้ใครฮะ อะไรฮะ โอเคครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ นับ one two three
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่งานวันไหลสงกรานต์ที่พิษณุโลกค่ะแจ๊สก็นั่นอย่างที่บอกค่ะหยุดเล่นแต่กลับลงไปตั้งสติใหม่สุดท้ายแล้วด้วยความเป็นสปิริตของแจ๊สชวนชื่นเขากลับขึ้นมาเล่นใหม่ค่ะจนจบเลยงานนี้ก็มาโพสต์โซเชียลให้รู้ถึงถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นกรณีนี้นะบอกเลยว่านี่คือน้ำแข็งนะคุณผู้ชมก็ก็เป็น ก้อนหินน้อยๆนะพูดง่ายๆ แข็งเจ็บโดนแล้วเจ็บแน่นอนแล้วก็มีเลือดตกยางออกแน่ถ้าเกิดว่าโดนแรงๆนะพฤติกรรมแบบนี้เริ่มกลับมาอีกแล้วก่อนหน้านี้ก็มีนะว่าจะเป็นปาเงินใส่หน้าโจอี้เอยหรือว่าจะเป็นเรื่องราวของโบกี้ไลออนเอยหลายหลายอย่างพฤติกรรมไม่ให้เกียรติก็มาถึงพี่เอจิรากรขึ้นไปต่อยเขาบนเวทีต่างๆนานาแล้วก็มีล่าสุดของโยบอยทีเจด้วยเป็นลักษณะฉีดน้ำใส่หน้าในขณะร้องเพลงจนโยบอยเนี่ยเขาทนไม่ไหวเหตุการณ์นี้บอกเลยว่าเขาด่าออกไมค์เลยนะงานนี้บอกเลยว่าเข้าข้างศิลปินโดยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพราะว่าบางเรื่องบางราวถ้าคุณนะระงับสติอารมณ์ตัวเองไม่ได้ไม่ควรไปดูคอนเสิร์ตสดๆแบบนี้เพราะมันเป็นเรื่องราวของความไม่ปลอดภัยของศิลปินณเรื่องนี้ของแจ๊สชวนชื่นหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นและหลายคนต้องระมัดระวังตัวเองรวมถึงฝากพี่ๆ Security คนดูแลหน้าเวทีด้วยนะคะเพราะว่าเรื่องนี้เหมือนชี้ตัวได้ด้วยเป็นใครแต่ด้วยความเป็นแจ๊สเขาห่วงคนที่รักเขาคนที่มารอดูเขาก็เลยทำการแสดงนี้จบด้วยดีค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะแล้วก็เพื่อนๆที่พาคนที่เมาแล้วไม่ดูตัวเองเนี่ยมาดูนะควบคุมเขาให้ดีๆนะ